ค่ะ จากจากที่กินชาโรสฮิปนะคะ ปัญหาหลักๆที่มีที่เจอก่อนที่จะกินชาก็คือเรื่องตกขาวอ่าอันดับแรก ตกขาวเป็นคนที่มีตกขาวมาประจำแล้วก็มาแต่ละครั้งเหมือนเหมือนคนมีประจำเดือนเลยต้องใส่แผ่นสลิมไว้ค่ะ แต่กินชาไปสามวันแรกอ่าปรากฏว่าตกขาวอ่ะออกมาเยอะมากไหลออกมาจากที่เคยเป็นอ่ะมากกว่าปกติค่ะ
อืม
ก็เลยไม่หยุดกินชา กินต่อมาเรื่อยๆประมาณสี่ห้าวันค่ะ ปรากฏว่าตกขาวหาย แล้วก็ทุกวันนี้กินมาจะเข้าเดือนที่สองแล้ว ไม่มีอาการตกขาวค่ะ สองก็คือเรื่องปวดท้องประจำเดือน อันเนี้ยหลังจากกินชาก็คือไม่ไม่มีไม่มีปวดท้องแล้ว
อืม
ไมเกรนค่ะ ไมเกรนปกติอากาศร้อนได้กลิ่นเหม็นหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีปัจจัยทำให้เกิด จะปวดตลอด พอกินชาไปบางทีอากาศร้อนเนี้ยก็คือไม่ปวดจนเดือนนึงช่วงเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้พึ่งยาไมเกรนอ่าแล้วก็เรื่องสิวอ่าเรื่องสิวก็มีนะคะ ปกติเป็นคนที่มีสิวเป็นฝ้าหน้าแห้ง แต่หลังจากกินไปก็สิวไม่ไม่เป็นค่ะ หน้าก็ไม่แห้ง หน้าหน้ารู้สึกว่าหน้าดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าปกติเป็นคนที่มีฝ้าส่วนส่วนเนี้ยเห็นชัดมาก
อืม
อ่าหนึ่งเดือนไม่รู้สึกว่าฝ้าจางลงค่ะ ไม่แต่งหน้าแต่งหน้าทุกวันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นค่ะ
อืม อืมแล้วเรื่องเรื่องเพลีย
อ่า ตื่นนอนนะคะ
ช่วยไหมคะ
อ่า ปกติถ้าตื่นนอนมานอนจะเป็นคนที่นอนดึกตีหนึ่งตีสองตื่นมาตั้งนาฬิกาปลุกต้องเลื่อนนาฬิกาปลุกตลอดประมาณสามถึงสี่ครั้ง แต่ตอนนี้คือตื่นมานาฬิกาปลุกปลุกครั้งเดียวค่ะ ก็คือตื่นเลย ตื่นมาไม่เพลีย
สดชื่น
กินชาได้วันที่สี่ก็คือเราเข้าห้องน้ำเลยคือตื่นมาแล้วก็แบบก็เลยแบบว่าเออแต่ที่แต่ทีแรกไม่ได้เอะใจเลยสิวก็ไม่ได้เอะใจจนมันครบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็แบบว่าเออเรามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างวะทำไมเราตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าซึ่งตลอดทั้งปีที่แล้วแต่มันมันไม่ได้มี
ปวดโลด เออ อืม
feel นี้ก็บอกว่าเออก็ต้องพูดกับคุณแม่อยู่ว่าเนี่ยคุณแม่เออจริงๆว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวรอกินครบเดือนนึงแล้วเดี๋ยวไปรีวิวให้ดีกว่าอย่างเงี้ยเออ
เออ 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 เลิศ
นี่ขนาดอาทิตย์หนึ่งก็ยังแบบ
อาทิตย์หนึ่งบอก
ใช่อาทิตย์เดียวเองค่ะเพราะกินแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็
เห็นไหม เดี๋ยวนี้หน้ามันจะมาเด้อ
เอ่อวันวันที่เรากินชาก็คือเราจะไม่กินกาแฟเลย
อืม บอก
ดีมาก
ไม่โหยเลยเหรอ
ไม่
อย่างเงี้ยคือ
ใช่ไม่กินเลย
ปกติมันจะโหย
ปกติเราจะต้องกินวันละสองแก้ว
บอก
กาแฟใช่